ปัญหาที่สาวๆพบกันอยู่บ่อยๆ ออกกำลังกายนิดเดียวเหงื่อออกคิ้วจาง ทำอะไรเพลินๆแป๊บเดียวเกาคิ้ว คิ้วลอก เขียนดินสอเขียนคิ้วที่ไรดินสอหักทุกที เผลอโดนฝนแค่แป๊บเดียว คิ้วเยิ้ม ดินสอเขียนคิ้วหมุนแบบออโต้ใช้ยังไม่ทันคุ้มเลย ที่หมุนเจ๊งซะแล้ว พอเจอดินสอเขียนคิ้วที่ถูกใจ เขียนไปเขียนมา เอ้า สีก็ดันไม่เป๊ะซะนี่ ทุกปัญหาจะหมดไป แค่คุณมีอาชิตาเซตนะคะ เซตนี้เซตเดียวเอาอยู่เลยค่ะ โดยที่ด้านในก็จะประกอบไปด้วย พู่กันหัวตัดนะ ขอบอกเลยว่าขนแน่นมากทำให้เราเขียนหางคิ้วได้คมสุดๆ ต่อมาเลยเป็นรีมูเวอร์กึ่งน้ำกึ่งน้ำมันนะคะ นี่เขย่าก่อนใช้นะ
กระต่ายน้อยหลงรักดวงจันทร์ที่บนฟ้าไกล
ต่อมาก็เป็นผลิตภัณฑ์เขียนคิ้วเนื้อครีมนะคะ ขอบอกเลยว่าเขียนง่ายเขียนลื่นแล้วก็ติดทนมากๆเลยตัวนี้
ใจทั้งใจให้ไปไม่มีหวั่นไหว
มีอย.ด้วยไม่ต้องกลัวเลย
ไม่เคยคิดระยะกันกลางที่มันกว้างใหญ่
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะที่อยากจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ของอาชิตาตัวนี้รุ่น
คิดว่าความรักใหญ่
Perfect Brow นะสามารถมาลองเล่นได้เลยนะที่วันที่
ยิ่งกว่า
6 ที่ 7 ที่พักแล้วก็นะคะบูธ G64 ค่ะที่จะไปขายที่นั่นในราคาโปรโมชั่นทั้งเซตเลยแค่ 690 บาทเท่านั้นนะคะแถมยังมีเวิร์กช็อปจากอาชีวิธีการเขียนคิ้วด้วยนะคะ
กระต่ายตัวน้อ ยฉันได้เทียมตัวเองบ้างเลย ดวงจันทร์มันช้า
แบบ Exclusive สุดๆเลยนะคะยังไงก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เจ้าก็ยังทุ่มเทใส่ใจเฝ้ารอแค่สบ
มาหากันเยอะๆด้วยนะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรมาหาด้วย
ตา อยากเพียงเอื้อมมือคว้า